วันนี้เรามาเข้าเรื่องเข้าประเด็นกันก่อนเลยนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าในวันนี้นะครับประเด็นที่เราต้องติดตามกันนะฮะก็คือว่าเร็วๆนี้เนี่ยเราก็ไม่รู้นะครับว่าจะมีการเลือกตั้งเคาะการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเมื่อไหร่ แต่เผอิญว่าในเรื่องของรถไฟฟ้า BTS เนี่ยนะครับสายสีเขียวเนี่ยประเด็นคือมันอยู่ในพื้นที่กรุงเทพและก็วันนี้เนี่ยมันมีการจัดงานเสวนาพอดี ก็เลยวันนี้มีการตั้งธงไปถามกับทางฝั่งของ4ผู้สมัครจากที่มีสังกัดก็ดีไม่สังกัดก็ดี ผลปรากฏว่าในการพูดคุยกันในเรื่องของการต่อสัญญาสัมปทานนั้นนะครับ4ผู้สมัครนะครับทั้งคุณชัชชาติคุณรสนาคุณวิโรจน์และก็คุณสุชัชวีทั้ง4คนมีความคิดเห็นที่ไปในทางเดียวกันก็คือว่าคัดค้านการต่อสัญญาให้กับเอกชนไปอีก30ปีครับประเด็นคืออย่างนี้ครับวันนี้มันมีเสวนาออนไลน์นะครับเรื่องของรถไฟฟ้าต้องถูกลงทุกคนต้องขึ้นได้ผู้ว่ากทมช่วยได้หรือไม่วันนี้ก็มี4คนนะครับอย่างที่ผมพูดไปคุณชัชชาติสิทธิพันธ์จากฝ่ายอิสระนะฮะคุณรสนาโตศิตระกูลครับสมัครในสังกัดอิสระนะครับแต่ก็จะมี2คนที่มาจากพรรคการเมืองคือคุณวิโรจน์ลัคนาอดิศรครับจากทางก้าวไกลและคุณสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์ครับจากทางประชาธิปัตย์ก็ออกมาพูดคุยกันเบื้องต้นนะครับคือทางคุณชัชชาติครับออกมาบอกว่าภาครัฐต้องดำเนินการเรื่องของพระราชบัญญัติรวบทุนให้ชัดเจนแต่ทางฝั่งของคุณรสนาครับออกมาบอกว่า ควรโอนให้รฟม.เป็นผู้ดูแลความต่อเนื่องของระบบเพื่อกำหนดราคาได้ง่ายขึ้นแต่ในขณะที่ทางฝั่งของก้าวไกลอย่างคุณวิโรจน์ครับออกมาบอกว่าต้องจัดการเรื่องของหนี้สินต่างๆให้ได้ก่อนและก็ปิดท้ายที่คุณสุชัชวีครับจากทางประชาธิปัตย์นั้นก็มีความเห็นว่าภาครัฐควรเป็นผู้รับภาระแต่ใน4คนนี้ครับมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันก็จริงนะฮะแต่มีประเด็นหนึ่งครับที่มองร่วมกันคือว่าคัดค้านการต่อสัญญาให้กับเอกชนอีก30ปีพร้อมกับสนับสนุนการจัดทำรถโดยสารค่าโดยสารราคาถูกทำตั๋วร่วมเชื่อมต่อรถไฟฟ้า10สายราคาเดียวแต่ประเด็นก็คือว่าต้องศึกษาหาข้อมูลของทุกฝ่ายเพื่อทำค่าโดยสารให้อยู่ในอัตราที่เหมาะสมลองไปฟังเสียงของผู้สมัครทั้ง4คนกันก่อนครับ
หน้าที่เรื่องการขนส่งมวลชนเนี่ยกทมต้องปรับมาดูเรื่องระบบเส้นเลือดฝอยให้เข้มข้นขึ้นเส้นเลือดใหญ่ให้รัฐบาลดูแลไปส่วนการคืน รถสีเขียวให้กับรฟมเนี่ยผมคิดว่า ในแง่หนึ่งอาจจะมีส่วนแบ่งรายได้นิดหน่อยกลับคืนมาเพื่อให้เอารายได้ตรงนี้ไปช่วยสนับสนุนเรื่องรถเมล์ซึ่งเป็นเส้นเลือดฝอยให้กับผู้มีรายได้น้อยก็อาจจะเป็นการเจรจาที่จะไปได้รูปแบบหนึ่งแต่สุดท้ายแล้วต้องเอาผลประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งถ้าผมว่ากทมเองสุดท้ายต้องย้ำในเรื่องระบบเส้นเลือดฝอยทางเท้าต้องดีเราสามารถเดินได้800 เมตรได้จากรถไฟฟ้านะถ้าเกิดสภาพฟุตบาทดีเดินได้ปลอดภัยคนพิการเดินได้หรือว่าเรามีวินมอเตอร์ไซค์ที่มีคุณภาพ ดูแลเรื่องความปลอดภัยดูแลถนนให้ปลอดภัยทางเดินเท้าให้ปลอดภัยดูแลรถเมล์เพิ่มเส้นเลือดฝอยสู่ชุมชนผมว่านี่จะเป็นการ integrate ระบบที่สมบูรณ์และผมว่ากทมไม่ต้องไปลงทุนจำนวนมากกับระบบรถไฟฟ้ารถไฟฟ้าในอนาคตของกทมเองว่าจะเป็นสีเทาสีน้ำตาลผมก็เชื่อว่าควรจะเจรจาให้รฟมเป็นผู้ลงทุนก่อนครับ
การที่เราจะทำให้มันเกิดระบบ ตั๋วราคาเดียวไม่มีค่าแรกเข้าซ้ำซ้อนเนี่ยนะคะมันก็คือต้องทำวิธีนี้นะคะว่ากทม.
ยอมที่จะยกส่วนของตัวเองเข้าไป integrate กับระบบใหญ่ทั้งหมดเพื่อที่จะให้ทั้งระบบ run แล้วเนี่ยได้ราคาที่ย่อมเยาที่สุดสำหรับ ผู้โดยสารของกทม อย่างที่เจนั้นเสนอนะคะว่ากทมก็มีส่วนร่วมในแง่ของการที่ว่าเรา ดิฉันขอเสนอว่าให้มีตัวแทนจากผู้ว่ากทมเข้าไปอยู่ในบอร์ดของรฟม.เพื่อที่จะพิจารณาในเรื่องของค่าโดยสารนะคะในการกำหนดราคาค่าโดยสารในการคือเราต้องใช้เอกชนอยู่แล้วนะฮะแต่ใช้เอกชนในแง่ของการที่เราให้เขาเดินรถให้เขา maintenance อะไรเนี่ยนะคะ operate and maintenance ในส่วนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้นี้เราก็ใช้เพราะฉะนั้นกทมเนี่ยควรจะมีส่วนเพราะว่าเนื่องจากตรงนี้มันเป็นพื้นที่ของกทม
กรณีที่พูดถึงหมอชิดคูคตนะครับที่บอกว่าอยู่นอกกรุงเทพมหานคร วันนี้ถ้าเราพูดถึงคำว่าประชากรกรุงเทพมหานครเราต้องยอมรับว่าคนที่อยู่ในบริเวณปทุมธานีหรือที่ต้องใช้เส้นหมอชิดคูคตผมนับคนเหล่านี้เป็นคนกรุงเทพมหานครนะครับหลายคนก็เคยเป็นคนกรุงเทพแล้วก็โยกย้ายไปตั้งรกรากถัดไปและที่ต้องนับพวกเขาเป็นคนกรุงเทพเพราะว่าเขาก็เดินทางมาทำงานในกรุงเทพมหานครนะ ดังนั้นผมคิดว่า ไม่ว่ารถไฟฟ้าจะสายไหนสีไหนนะครับผมคิดว่า ไม่สามารถที่จะผลักให้กับกระทรวงคมนาคมได้ครับแล้วผมพูดจริงๆครับว่าทุกสีทุกเส้นด้วยซ้ำไปกรุงเทพมหานครโดยเฉพาะผู้ว่าครับในฐานะลูกน้องของคนกรุงเทพนะครับในเมื่อเจ้านายเราเดือดร้อนเนี่ยเราจะบอกว่าเราจะ ยกปัญหานี้กับกระทรวงคมนาคมแล้วก็ยอมรับสภาพแล้วก็ปล่อยให้คนกรุงเทพที่เป็นเจ้านายของผมเนี่ยนะครับต้องมาเดือดร้อนแล้วก็ผมก็ทำได้แค่อธิบายแล้วก็ต้องบอกให้เจ้านายผมแค่ยอมรับสภาพผมคิดว่าไม่ใช่หน้าที่ของผู้ว่ากทมที่ดีนะครับผม
กทมเนี่ยสามารถ ซื้อเหมาตั๋วรายเดือนได้เลยนะ ในราคาถูกโอ้โห ไม่ว่ารัฐหรือว่าจะเป็นของใคร นะครับสายสีแดงแอร์พอร์ตลิงก์ของรถไฟหรือเป็นของรฟมกทมเนี่ยสามารถใช้เงินตรงนี้ซึ่งเป็นเงินมาจากที่เราเก็บภาษีทุกปีเนี่ยเอาตรงนี้มาเหมา เขาขายถูกแน่นอนเพราะเขา ได้ล็อตเดียวได้ล็อตใหญ่ไง แล้วผมก็เอามากระจายขายให้พี่น้องประชาชนกทม ในราคาที่ถูกลงมหาศาลได้เลยเห็นไหมเห็นภาพใช่ไหม เช่นเดียวกันทำไมกทมต้องเป็นเจ้าภาพ เวลาทางขึ้นทางลงเนี่ยก็ฟุตบาทอะ เวลาจะไปต่อแท็กซี่ก็ฟุตบาทกทม เวลาจะมาต่อรถเมล์ก็กทมตรงนี้กทมมีหน้าที่เป็นเจ้าภาพดูแลให้เบ็ดเสร็จ อีกประเด็นหนึ่งก็คือ กทมต้องคิดเสมอว่าเป็นสวัสดิการแห่งรัฐ เพราะฉะนั้นขาดทุนคือกำไร